สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอเรื่องเซลล์ประสาทลิ้น มีสมาชิกดังนี้ 1. นางสาววริวรรณวอสูงเนินเลขที่ 16 2. นางสาวนวินดาทองไพลินเลขที่ 17 3. นางสาวจิราพรบุญจันทึกเลขที่ 20 4. นางสาวเบญจวรรณเพิ่มดีเลขที่ 39 และดิฉันนางสาวกมลชนกชาติสง่าไพศาลเลขที่ 32 เส้นประสาทที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของลิ้น Hypoglossal nerve เป็นเส้นประสาทหลักที่ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อลิ้นเกือบทั้งหมด ทำให้ลิ้นเคลื่อนไหว เช่น เคี้ยว พูด กลืน หากเกิดความเสียหายจะมีอาการลิ้นเบี้ยวไปข้างใดข้างหนึ่งค่ะ
ต่อมานะคะ คือเส้นประสาทที่รับสัมผัสทั่วไปจากลิ้น เส้นประสาทที่รับสัมผัสทั่วไปจากส่วนหน้าของลิ้น เส้นใยประสาทจากเส้นประสาทไตรเจมินัลจะรับสัมผัสความเจ็บปวด และอุณหภูมิหรือความรู้สึกทั่วไป นอกจากนี้เส้นประสาทกลอสโซฟาริงเจลยังรับความรู้สึกและความเจ็บปวดจากส่วนหลังของลิ้นค่ะ
ก็ต่อมานะคะจะเป็นเส้นประสาทที่รับรสนะคะ เส้นประสาทแรกนะคะก็คือเส้นประสาทใบหน้ารับรสจากส่วนหน้า 2 ใน 3 ของลิ้นนะคะ ก็จะผ่านทาง chorda tympani ค่ะ ต่อมาเส้นที่2นะคะเป็นเส้นประสาทลิ้นคอหอยค่ะ รับรสจากส่วนหลัง 1 ใน 3 ของลิ้นค่ะ เส้นที่3นะคะเป็นเส้นประสาทเวกัสค่ะ รับรสจากส่วนหลังของช่องปากรวมถึงคอหอยและก็กล่องเสียงนะคะ บริเวณปุ่มรับรสนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4บริเวณก็คือลิ้น เพดานปาก คอหอย แล้วก็กล่องเสียงค่ะ รสชาติที่ลิ้นสามารถรับรสได้นะคะ ก็จะมีประมาณ 5 รสชาติค่ะ รสหวาน รสเค็ม รสขม รสเปรี้ยว แล้วก็รสอูมามินะคะ แล้วก็มาดูกันว่าแต่ละรสนะคะ บริเวณรับรสของลิ้นนั้นอยู่ตรงไหนนะคะ รสหวานนะคะ บริเวณรับรสก็จะอยู่ปลายลิ้นค่ะ ปลายลิ้นด้านล่าง รสขมนะคะ บริเวณรับรสจะอยู่ประมาณโคนลิ้นค่ะ รสเปรี้ยวนะคะ บริเวณรับรสก็คือจะอยู่ด้านข้างทั้งสองข้างของลิ้นค่ะ ส่วนรสเค็มนะคะ บริเวณรับรสก็คือจะเป็นปลายลิ้นแล้วก็ด้านข้างของลิ้นค่ะ
ต่อไปกายวิภาคของเส้นประสาทไฮโปกลอสซัลนะคะ เส้นประสาทจะวิ่งไปตามไขสันหลัง จนถึงกลุ่มเส้นประสาทส่วนคอที่ทำหน้าที่รับรู้ความรู้สึก และรับการเคลื่อนไหวค่ะ โดยจะไหลลงคอผ่านหลอดเลือดสำคัญ ก็คือหลอดเลือดแดงคอและหลอดเลือดดำคอค่ะ โดยจะทอดยาวไปด้านหลังลำคอไปจนถึงปาก แล้วก็แตกแขนงออกไปเชื่อมต่อกับกล้ามเนื้อที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของลิ้นค่ะ
หัวข้อต่อมาก็คือเส้นประสาทไฮโปกลอสซัส หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่ 12 ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อของลิ้น ซึ่งรวมถึงกล้ามเนื้อภายในและภายนอกของลิ้น โดยกล้ามเนื้อที่ควบคุมโดยเส้นประสาทจะมีดังนี้ค่ะ 1. กล้ามเนื้อเจนิโอกลอสซัส จะทำหน้าที่ดันลิ้นไปด้านหน้า 2. กล้ามเนื้อฮิโอกลอสซัส ก็คือทำหน้าที่ดึงลิ้นกลับและทำให้แบนลง 3. กล้ามเนื้อสไตลิโอกลอสซัสทำหน้าที่ดึงลิ้นขึ้น และกล้ามเนื้อภายในของลิ้นทำหน้าที่เปลี่ยนรูปร่างของลิ้นรวมถึงความโค้งและแคบลง กล้ามเนื้อเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อช่วยในการพูด การเคี้ยว การกลืน และการทำความสะอาดของช่อง พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ